จาก298ลดเหลือน้ำตาลค่าน้ำตาลลดเหลือ159ค่ะ,ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอาจารย์วิสาขาก็มาถึงวัดดอนยนหอมนะคะก็จะมาบอกผลลัพธ์ว่าพระอาจารย์เนี่ยท่านได้มีสุขภาพดีจากเบาหวานได้อย่างไรเดี๋ยวให้ท่านอธิบายฟังก่อนนะคะนิมนต์ะจะเจริญพรพระคุณเจ้าค่ะ,ะพระนัตภา,าคมหาราโพเห็นว่าโยมเอาไปน้ําไปถวายพระท่านก็ ก็ลองสนใจอยากลองฉันดูค <Yeah. S 1> ่ะประมาณเดือนกว่าๆก, mm hmm. ก็ถึงหมอ mm hmm. วันหมอนัดพอดีก็ไปจาก2องร้เ hmm. ลดเหลือน้ำตาลค่าน้ำตาลลดเหลือร mm ้อห้าทานฉันอะไรนี้ปกติหมดไม่ได้ไม่ได้ควบคุมอาหารแต่แต่ทานตัวนี้ก็รู้สึกว่าร่างกายมีกำลัง มีกำลังขึ้นมีอะไรขึ้นต่อมาก็ขอเรียนเชิญเพื่อนพระภิกษุสาธรม,มิกทั้งหลายก็ถ้าใครที่เป็นโลกเป็นอะไรก็ขอให้มาร่วมโครงการน้ําไฮโดรเจนก็มีเจ้าภาพถวายไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยสําหรับพระภิกษุอนุมวทน,นาบุญค่พะพี่สาธุสาธุสาธุ